นำมะยมไปล้างน้ำให้สะอาด คัดแต่ลูกสวยๆ และลูกที่มันใหญ่ๆ แก่พอที่จะทำได้ค่ะ นำเกลือมาคนละลายในน้ำสะอาดนะคะ เพื่อจะแช่มะยมค่ะ จากนั้นเทน้ำปูนใส ลงในภาชนะค่ะ นำมะยมแช่ลงไปนะคะ จากนั้นนำมะยมที่แช่แล้วมาล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วนำไปใส่บนถาด แล้วนำเกลือมาโรย นะคะ นวดให้มันเข้ากันค่ะ เพื่อจะให้เกลือซับเข้าไปข้างใน พอได้แล้วนำมะยม มาลงในกระทะนะคะ ใส่น้ำตาลพอปริมาณค่ะ และใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไปตั้งไฟค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสนะคะ